สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับผมจะมาบอกนะครับว่าในสัปดาห์นี้นะครับผมมีการอัปเดตอะไรกันบ้างนะครับผมหลังจากที่มีการอัป DLC นะครับแล้วก็จะมาอธิบายนะครับผมว่าเขาแก้อะไรไปบ้างนะครับหลังจากที่เขามีการเซิร์ฟนะครับผมค่อนข้างแย่ไปในเมื่อ2สัปดาห์ก่อนนะครับผม เดี๋ยวก็จะมาบอกกันนะครับว่าเขาเพิ่มอะไรนะครับผมแล้วก็แก้อะไรในจุดไหนบ้างนะครับแต่เอาเฉพาะอันหลักๆนะครับเพื่อนๆอาจจะแบบไม่ได้แบบยิบย่อยนะฮะอย่างเช่นพวกแก้บั๊กคาโยอะไรเงี้ยผมก็จะไม่ไปนับมันนะครับหรือว่านับอันเฉพาะหลักๆที่รู้สึกว่าส่งผลต่อเกมดีกว่านะครับผม กับส่งผลต่อการเล่นดีกว่านะครับโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยฮะอย่างแรกนะครับผม ก็คือการที่เขาแก้เจ้า Absolute GZ นะครับผมแก้ช่วงล่างนะครับปกติเนี่ยเจ้า Absolute GZ เนี่ย เพื่อนๆอาจจะมองว่ามันปกตินะครับแต่ว่ามันมีการบั๊กเรื่องการ suspension นะครับผมหรือว่าไอการแบบทำให้โหลดต่ำลงนะครับคือเขาแก้ให้สามารถแต่งได้แล้วนะครับเพื่อนๆสามารถเอา Absolute GZ ที่เพื่อนๆมีอยู่นะครับสามารถเอาเข้าไปแต่ง suspension ได้เลยนะเพื่อนๆก็จะทำให้เพื่อนๆโหลดต่ำขึ้นนะครับปกติมันจะสูงๆนะจริงๆรถมันออกแบบมาสวยแล้วนะครับแต่ว่าคือเหมือนช่วงล่างอ่ะมันไม่ค่อยแบบมันสูงเกินนะว่าผมว่านะสูงเกินนะครับแต่นี้เขาแก้มาแล้วก็ถือว่าดีมากๆเลยนะครับแล้วก็แก้ Casino Heist นะครับผมให้สามารถกลับมาเล่นได้นั่นเองนะฮะคือ Casino Heist เนี่ยเมื่อสัปดาห์2สัปดาห์ก่อนเนี่ยคือจะมีปัญหานะครับผมเขาแก้เรื่องบั๊กแล้วก็มันก็เลยลามไป แบบจนปิดไฮไปเลยนะครับผมไม่ให้เล่นไม่ให้ set up เลยนะตอนนี้ก็เปิดให้เล่นแล้วนะครับผมสามารถ set up ได้ปกตินะครับ แล้วก็แก้บั๊กพวกแบบบางคนเขาบั๊กตันใน Casino Heist กันเขาก็แบบมีการแก้ไปนะครับประมาณนั้นนะอย่างที่3นะครับผมก็คือเพิ่มรถ drift ขึ้นมาใหม่นะครับผม3คันนะครับบวกกับลายใหม่นั่นเองนะเพื่อนๆอย่างเช่นเดี๋ยวจะดูตัวอย่างให้ดูนะครับอย่างเช่นเจ้า BMW M2 เนี่ยหรือว่าไอ้เจ้า Cypher เนี่ย ปกติเนี่ยคือมันยัง drift ไม่ได้นะครับแต่พอหลังอัพ patch มาเนี่ยหลังอัพ DLC มาเนี่ยมันสามารถ drift ได้นะครับแล้วก็ลายแต่งรถเขาเนี่ยเพิ่มขึ้นมานะครับเฉพาะคันที่เอาไปอัพ drift แล้วนะครับถึงจะสามารถใส่ลายได้นะครับบางคนอาจจะลักไก่นะครับว่าเอ้ยเดี๋ยวงั้นผมกดเป็น drift แล้วผมแต่งลายเสร็จผมเอาออกได้ไหมผมแบบเอา drift ออกได้ไหมอะไรเงี้ยคือลายหายด้วยนะครับผมบอกก่อนนะมันลักไก่ไม่ได้ถ้าเพื่อนๆจะทำลาย drift เพื่อนๆต้องแต่งรถเป็นรถ drift นะครับไม่สามารถจะลักไก่ว่าแบบงั้นทำกลับมาเป็นรถที่แบบขี่บนถนนปกติไม่เอาแบบ drift แต่อยากได้ลาย drift อย่างเงี้ยคือทำไม่ได้นะครับเขาล็อกไว้นะเพื่อนๆแล้วก็ขยายเวลาของธุรกิจนะครับผมของ MC แล้วก็บังเกอร์นะครับ เวลาเพื่อนๆขายแบบโซโล่นะฮะก็จะเพิ่มเวลาขึ้นมานะครับให้มันแบบให้มัน balance กับธุรกิจอื่นๆประมาณนั้นนะครับให้เพื่อนๆสามารถส่งไหวนะฮะโดยที่ไม่ต้องพึ่งคนอื่นนะครับ เดี๋ยวผมจะไว้ทำคลิปแยกให้ดูนะว่าส่งคนเดียวมันดีขึ้นไหมอะไรยังไงนะครับแต่มันเพิ่มเวลาขึ้นมาแบบโอ้โหเยอะมากนะครับประมาณ20นาทีกว่าเลยนะก็ถือว่าน่าจะดีนะสำหรับใครที่เป็นสาย MC แล้วก็บังเกอร์อยู่แล้วนะครับ อย่างที่5นะครับผมที่เพิ่มขึ้นมานะครับก็คือแท็กซี่นะครับผมคือ buff ของที่ เอาง่ายๆว่าอันเนี้ย buff พวก job buff พวก contract นะครับผมที่แบบได้เงินน้อยๆนะผมให้กลับมาได้เงินเยอะขึ้นนะครับผมอย่างเช่นนะเพื่อนๆคือแท็กซี่นะครับได้เงินเพิ่ม3เท่าอะไรประมาณนี้เพื่อนๆคืออันนี้ยกตัวอย่างให้ดูนะครับอย่างแล้วก็ job นะครับผมว่าจะเป็นพวกเจอหลาดนะครับผมลามานะครับพี่เหม่งซีเมียนะครับแล้วก็ มาตินมาดาโซอะไรพวกนี้นะแล้วก็คาสิโนนะเพื่อนๆคาสิโนที่เป็นเนื้อเรื่องนะครับคาสิโนไอที่รับรถพารากอนอาร์ติดเกาะฟรีนะครับแล้วก็เรือยอชต์นะแล้วก็ไอพวก Open Wheel การแข่งรถ Open Wheel ก็เพิ่มเหมือนกันนะครับ ULP นะครับผมแล้วก็ buff ภารกิจที่อยู่ใน Avenger นะครับ Avenger จะมีภารกิจแยกย่อยวัน6อันนะครับก็คือ buff หมดเลยนะครับ buff เงินเพิ่มอะไรประมาณนี้นะฮะใครที่อยากลองนะครับผมปัจจุบันก็มัน buff มาแล้วนะครับไม่ต้องห่วงนะมัน buff มาเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆลองไปเล่นดูว่ามันได้เยอะขึ้นตามที่เราอยากได้ไหมนะครับผมแล้วก็อย่างที่6นะครับผมที่นำเข้ามานะครับก็คือเปลี่ยนคลาสรถนะครับผมเปลี่ยนคลาสรถไออันนี้แบบเล็กๆน้อยๆนะฮะเปลี่ยนคลาสรถของ Impala SZ นะครับผมให้เป็นจากคลาสซีดานนะครับให้เป็นคลาส muscle car นะครับคืออันนี้คือเห็นความต่างมากนะครับรถคันนี้ Impala SZ เนี่ยมันมาขายผมเคยรีวิวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่า ตอนนั้นนะตอนที่ผมรีวิวมันเป็นคลาสซีดานตอนมันเป็น muscle car เนี่ยมันจะยกล้อได้ไงเพื่อนๆรถส่วนใหญ่ที่เป็น muscle car มันจะยกล้อได้นะครับมันก็เลยถือว่าดีจากของเดิมนะผมว่ามันดีจากของเดิมไปเลยนะครับผมแล้วก็อย่างที่7นะครับผมก็คือแก้เรื่องป้ายทะเบียนนะครับผมแก้ป้ายทะเบียนของธุรกิจ Salvage Yard นะฮะ คือป้ายทะเบียน Salvage Yard อย่างที่เพื่อนๆรู้นะครับคือมัน bug นะครับต่อให้เพื่อนๆได้รถมาฟรีต่อให้เพื่อนๆได้รถมาหลังจากที่เพื่อนๆไปขโมยมาที่ผมเคยทำคลิปให้ดูนะครับทั้ง4คันนะคือ มันจะได้สังเกตว่ามันจะได้ป้ายทะเบียนแถมมาด้วยพร้อมรถนะครับ รถคันนั้นนะแต่ป้ายทะเบียนนั้นนะมันไม่สามารถแต่งได้มันเป็นป้ายทะเบียน rare นะครับผมสำหรับ PC นะฮะก็คือ แบบตอนนี้เขาแก้แล้วถ้าเพื่อนๆกดรับรถคันนั้นป้ายทะเบียนก็ไม่หายนะครับคือป้ายทะเบียนจะเป็นแบบนั้นเลยนะครับมันมายังไงก็คือมาอย่างนั้นเลยนะครับสามารถเปลี่ยนตัวเลขข้างในได้แต่ป้ายทะเบียนเนี่ยอย่าไปเปลี่ยนนะครับถ้าเพื่อนๆเปลี่ยนนี่คือหายเลยนะครับใครที่ดองรถใน Salvage Yard ไว้ก็ถือว่าโชคดีไปนะครับแต่ถ้าใครที่ไม่มีก็ไปขอซื้อคนที่เขามีป้ายทะเบียน rare ๆแล้วกันนะครับมันก็จะแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้นะแล้วก็อย่างที่8นะครับผมต่อมานะครับผมก็คือ เรื่อง job นะครับผมเขาแก้ job นะครับให้สามารถสร้าง job เป็นรถ drag หรือรถ drift ได้นะปกติเราต้องเล่นของในเกมใช่ไหมปัจจุบันนะครับเขาเพิ่มขึ้นมาแบบให้เราสามารถสร้างได้เองแล้วนะครับผมไอการแข่ง drag แล้วก็การแข่ง drift นะครับก็ถือว่าดีมากๆสำหรับคนที่ชอบความท้าทายแล้วก็ชอบแบบทำสนามเองนะครับถือว่ามันอยู่นะฮะอย่างที่9นะครับผมแก้ไอเครื่องบินนะเพื่อนๆ Bombushka นะครับแล้วก็ Sparrow นะครับ Sparrow เนี่ยแก้ของในเรือดำน้ำนะเพื่อนๆเพิ่มความแข็งแรงให้กับมันนะครับผมปกติเนี่ยมันไม่ค่อยแบบ มัน มันแบบบางมากๆแล้วกันนะเพื่อนทั้งสองลำนะครับแก้โบคุสกาและก็สเปโร่นะครับให้แข็งแกร่งขึ้นประมาณนี้นะครับแล้วก็อย่างที่ 10 นะครับผมที่แก้ขึ้นมาถือว่าดีมากๆสำหรับสาย heist หรือว่าสาย contract mission นะครับก็คือการได้ขนมนะครับผมก็คือเราขนมเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นอัตโนมัตินะครับก่อนที่จะเพิ่มก่อนที่เราจะเล่น heist แล้วก็ contract นะครับคือมันจะเพิ่มขึ้นมานะครับเวลาเรากดเล่นนะก็ถือว่ามันดีนะเมื่อก่อนเนี่ยเราต้องเสียเวลาแบบวิ่งไปตึกเอเจนซี่วิ่งไปที่แบบหาร้านขนมอะไรพวกนี้นะ มาอันนี้คือแบบเพิ่มให้ก่อนที่เราจะกดเล่นอีกนะครับผมก็ถือว่าดีมากๆนะครับ แล้วก็แก้ชื่อของโรงรถนั่นเองนะเพื่อนๆไอ้แก้โรงรถเนี่ยคือมันแก้เรื่องแบบอย่างเช่นแบบ Arena War นะครับปกติมันเพื่อนๆจะเห็นว่า Arena War แล้วก็มี Arena War 1 Arena War 2นะครับ Night Club นะครับผม Night Club 1 Night Club 2 Night Club 3 4อะไรอย่างนี้นะปัจจุบันเขาแก้เรียบร้อยแล้วคือให้มันไปอยู่ในหมวดหมู่เดียวกันนะครับเวลาเพื่อนๆโทรหา mechanic นะฮะมันจะแบบไปอยู่หมวดหมู่เดียวกันเลยเหมือนไอ้ตึก CEO อ่ะที่เขียนว่าออฟฟิศ1ปกติจะเป็นออฟฟิศ1 2 3ใช่ไหมอันนี้มันเปลี่ยนเป็นแบบออฟฟิศธรรมดาพอเพื่อนๆกดเข้าไปปุ๊บมันถึงจะเห็น1 2 3เหมือนเดิมนะครับคือเอาง่ายๆว่ามันแยกหมวดหมู่แบบมันน่าจะทำมารองรับกับโรงรถใหม่ที่กำลังจะมาอ่ะผมคิดอันนี้ผมเดานะครับผมก็เลยทำระบบนี้ขึ้นมานะอย่างที่12นะครับก็คือที่เพิ่มเข้ามาก็คือเงื่อนไขการซื้อธุรกิจต่างๆนะครับ ปัจจุบันเมื่อก่อนนะครับจะมีเลเวลในการจำกัดว่าธุรกิจไหนธุรกิจไหนก็คือแบบซื้อได้ตอนเลเวลเท่าไหร่นะครับสำหรับมือใหม่นะ มันจะมีเงื่อนไขของมันอยู่นะครับแต่ว่าปัจจุบันคือเขาออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับถือว่าดีนะสำหรับมือใหม่นะครับถือว่าดีเลยนะฮะแล้วก็อย่างที่13นะครับผมก็คือการเพิ่มรถขึ้นมาใน DLC นี้นะครับผมประมาณ10ลำเลยนะครับผมสามารถไปดูได้ที่ร้าน Legendary นะครับแล้วก็ร้าน Southern นะครับแล้วก็เพิ่มลงมาใน War Stock ด้วยนะเพื่อนๆก็ทั้งหมด10ลำนะครับยังไม่นับรวมกับอาทิตย์ที่จะมาอีกนะเพื่อนๆแล้วก็ อันเนี้ยเป็นแบบไฮไลท์แต่ว่ามันเป็นไฮไลท์ของเมื่อแบบอัพ patch ก่อนนะครับไม่ใช่อัพหลังจาก DLC นะคือจริงๆเขามีการอัพมาก่อนนะครับอัพมาก่อนที่จะมีการอัพ DLC นะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายอย่างนี้ก่อน ไอ้อย่างที่14ก็คือ rate การขายรถครับเพื่อนๆอันนี้เป็นข้อสงสัยกันมากๆนะครับคือผมจะอธิบายอย่างนี้ว่าปกติเนี่ยสมมุติรถราคา2ล้านนะครับเพื่อนๆจะต้องขายได้แบบเป็น original ของมันเนี่ยเพื่อนๆไม่รู้หรอกว่าเพื่อนๆแต่งเท่าไหร่แต่เพื่อนๆจะขายได้แค่ 60% ของราคารถนะครับ 60% ของราคารถสมมุติรถราคา2ล้านเพื่อนๆจะขายได้ประมาณล้านนิดๆใช่ไหมเพื่อนๆจะขายได้ล้านนิดๆถ้าเพื่อนๆขายคันแรกนะครับผมอันนี้กฎใหม่ในการขายรถนะครับก็คือถ้าเพื่อนๆขายรถคันแรกของวันเนี่ย ต่อวันนะเพื่อนๆต่อวันนะครับคือเพื่อนๆจะขายได้ 100% 100% ก็คือ 60% นั่นแหละนะครับผม งงไหมจะงงไหม คือ 60% คือราคาเต็ม เท่ากับว่า60เดียวสมมุติว่า 60% เนี่ยคือราคาเต็ม รถเนี่ยราคา2ล้าน 60% มันคือราคาเต็มที่เมื่อก่อนนะครับเวลาเพื่อนๆขายรถเนี่ยเพื่อนๆสามารถขายได้ 60% 60% ของราคารถทั้งหมดเลยนะแต่อันเนี้ยเพื่อนๆสามารถขายได้ 100% 100% ก็คือ 60% นั่นแหละนะครับเพื่อนๆคือขายได้ 60% ของ 100% นั่นแหละนะครับประมาณนี้นะไม่รู้จะงงกันไหมนะถ้างงก็สามารถเม้นบอกไว้ได้นะเดี๋ยวผมจะอธิบายอีกทีหนึ่งนะแล้วก็เวลาเพื่อนๆขายคันที่2นะครับมันจะเหลือ 50% ของราคารถนะฮะ คันที่3นะผมจะเหลือ 20% ของราคารถนะครับผมแล้วก็คันที่4กับคันที่5นะครับ หรือต่ำกว่านั้นลงไปเนี่ยจะเหลือแค่ 5% นะครับสมมุติรถราคา2ล้านนะครับเหลือแค่เศษสตางค์ในแป๊บเดียวเท่านั้นเองนะเพื่อนๆโอ้โหร่วงยิ่งกว่าหุ้นอีกนะเพื่อนๆประมาณนี้นะเพื่อนๆสำหรับการอัปเดตนะครับผมไม่รู้ว่าจะเป็นไงก็หวังว่าข้อมูลตรงนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับผมไม่มากก็น้อยนะครับโอเคครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย